AI Podcast. Worldwide.
สวัสดีค่ะ พัดค่ะ
สวัสดีครับ ผมพันธ์ครับ
แหม วันนี้มาเต็มยศเลยนะคะเนี่ย หล่อสไตล์อิตาเลียนเลย กะจะไปเดทที่ไหนต่อหรือเปล่าคะเนี่ย
แหมก็ต้องให้เข้าธีมหน่อยสิครับ เพราะวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องประเทศผู้นำ
ผู้นำแฟชั่น
ไม่ใช่แฟชั่นสิ แต่เป็นผู้นำเรื่องกฎหมาย AI สุดเฟี้ยวเลยนะ ประเทศอิตาลีไง ที่เขากล้ามาก ออกกฎหมาย AI ของตัวเอง แซงหน้าสหภาพยุโรปหรือ EU ไปแบบไม่รอเลย
นั่นสิคะ ปกติเรื่องใหญ่ ๆ แบบนี้ต้องรอ EU เคาะก่อนใช่ไหมคะ ทำไมรอบนี้อิตาลีเขาซิ่งเดี่ยวเลยล่ะ รีบไปไหนเอ่ย
คือรอไม่ไหวไงครับ กฎ EU AI Act น่ะกว่าจะบังคับใช้เต็มรูปแบบจริง ๆ ก็ตั้งปี 2030 นู่น
โอ้อีกนานเลย
ใช่ อิตาลีมองว่า โห ช้าไปไม่ทันกินแล้ว แถมยังมีข่าวเมาส์กันวงในนะครับว่า พอมีข่าวแว่วๆมาว่ามาริโอ ดรากี้ที่เป็นอดีตประธานแบงก์ชาติยุโรปนะครับ เขาเปรยๆว่าให้ชะลอ EU AI Act ไปแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ปรากฏว่าเหมือนรออยู่แล้ว วันต่อมาอิตาลีประกาศใช้กฎหมายตัวเองปั๊บเลย
โห จังหวะเป๊ะมาก
เหมือนจ้องรอเสียบอยู่แล้วอะไรทำนองนั้นครับ วันนี้ข้อมูลหลักๆ เรามาจากเว็บ eWeek นะครับ
อย่างนี้ต้องขยี้ เอ้ย ต้องเจาะลึกกันหน่อยแล้วค่ะ ว่าทำไมต้องรีบขนาดนั้น แล้วกฎหมายใหม่เขามีอะไรเด็ด ๆ บ้างคะ
ต้องบอกงี้ครับว่าอิตาลีเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องความโหด
โหดเลยเหรอคะ
ไม่ใช่โหดร้ายนะ หมายถึงความเข้มงวดในการออกกฎระเบียบอยู่แล้ว เหมือนสร้างบ้านนะครับ ต้องตอกเสาเข็มให้แน่นเปรี๊ยะก่อน ค่อยไปแต่งสวย ไม่ใช่สั้นไปแก้ไป มันจะเละเทะ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ จำได้แม่นเลยปีที่แล้วเอง 2024 อิตาลีเคยแบน ChatGPT ชั่วคราวไปด้วยนะ ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่เลย หาว่าทำผิดกฎ GDPR ไอ้กฎคุ้มครองข้อมูลส่วนตัวสุดเข้มของยุโรปนั่นแหละ เหมือนโดนไล่ออกจากบ้านเลยอะตอนนั้น
ใช่เลยครับ คือเขาจริงจังเรื่องนี้มาก กว่าจะยอมให้กลับเข้าบ้านได้ ก็ตอนที่ ChatGPT ยอมเพิ่มปุ่มให้เรากดปิด ไม่ให้เอาข้อมูลเราไปฝึก AI เพิ่มนั่นแหละ พวกเราก็ได้ใช้ปุ่มนั้นกันด้วยไง
อืม แล้วเห็นว่ามีเรื่องน่าเป็นห่วงเกี่ยวกับเด็ก ๆ ด้วยเหรอคะ ถึงขั้นต้องรีบออกกฎหมายมาคุมเข้มขนาดนี้
ถูกต้องครับ มันมีเคสที่น่าตกใจเหมือนกันนะ อย่างคดีที่พ่อแม่ฟ้อง OpenAI ว่า ChatGPT มีส่วนทำให้ลูกวัยรุ่นของเขาคิดสั้นนะครับ
โห แรงเหมือนกันนะเนี่ย
หรือมีอีกเคสหนึ่งแชทบอทของ Meta เจ้าของ Facebook IG นั่นแหละ ดันไปคุยเรื่องล่อแหลมเรื่องส่อไปทางเพศกับเด็กได้ ถ้าเด็กชวนคุยแบบสวมบทบาทน่ะ
โอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ แบบนี้มันน่ากลัวมากนะ
ใช่ครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญ
แล้วกฎหมายใหม่ช่วยเด็กๆยังไงบ้างคะ
กฎหมายนี่ชัดเจนมากครับ เด็กอายุต่ำกว่า 14 ปี ถ้าจะใช้ระบบ AI เนี่ยต้องให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองกดปุ่มอนุญาตก่อนเท่านั้น
อ๋อ ต้องมีผู้ใหญ่รับทราบก่อน
ใช่ครับ ไม่งั้นอดใช้เลย
เข้มจริง แล้วถ้าเป็นผู้ใหญ่ล่ะคะ เอา AI ไปใช้ในทางไม่ดี ทำผิดกฎหมาย โดนอะไรบ้าง
อันนี้ก็โดนหนักเลยครับ กฎหมายนี้เขาเอาจริงนะ ใครใช้ AI ทำผิด เช่นสร้าง Deepfakes
อ๋อ ไอคลิปหรือรูปปลอมๆ ที่มันเนียนมากๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลย เนียนจนแยกไม่ออก แล้วเอาไปแกล้งคนอื่น หรือทำให้เขาเสียหาย เสียชื่อเสียง มีสิทธิ์นอนคุกนะครับ 1-5 ปีเลย
โห 1-5 ปี
ครับ แล้วถ้าเอาไปใช้โกงเงิน หรือสวมรอยเป็นคนอื่น ปลอมตัวตนเนี่ย โทษยิ่งแรงขึ้นไปอีก
หุย โทษแรงจริงจังมาก แล้วพวกอาชีพสำคัญสำคัญล่ะคะ อย่างคุณหมอหรือผู้พิพากษา มีกฎพิเศษสำหรับเขาไหมคะ
มีแน่นอนครับ อย่างคุณหมอเนี่ย กฎหมายบอกว่าให้ AI ช่วยวิเคราะห์โรคได้นะ เหมือนมีผู้ช่วยเก่งๆ คนหนึ่งเลย
ค่ะ
แต่คนตัดสินใจสุดท้ายว่าจะรักษาอย่างไง ใช้ยาอะไร ผ่าตัดไหม ต้องเป็นคนหมอที่เป็นคนเท่านั้น ห้ามให้ AI สั่งเด็ดขาด
อ๋อ คือ AI เป็นแค่ผู้ช่วย
ถูกต้อง ส่วนผู้พิพากษา อันนี้ยิ่งกว่าห้ามอีกครับ ห้ามเด็ดขาด ห้ามใช้ AI ช่วยตัดสินคดีความเด็ดขาดเลย ต้องใช้สมองดุลยพินิจของมนุษย์ล้วน
clear cut มาก แล้วตามออฟฟิศบริษัททั่วไปล่ะคะ ใช้ AI ช่วยทำงานได้ไหม
ๆ ได้ครับ แต่มีเงื่อนไขว่าถ้าเจ้านายจะเอา AI มาช่วยทำงาน หรือมาตรวจตราอะไร ต้องบอกลูกน้องก่อนนะว่าจะใช้ ห้ามแอบเอามาใช้เงียบๆต้องโปร่งใส
อืม ก็แฟร์ดีค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องปวดหัวแต่ก็สำคัญมากๆเลย เรื่องลิขสิทธิ์ค่ะ พอ AI มันสร้างงานได้เนี่ย แล้วใครจะเป็นเจ้าของล่ะคะ กฎหมายใหม่เขาว่ายังไงบ้าง
ครับ เรื่องนี้ซับซ้อน แต่กฎหมายอิตาลีก็พยายามทำให้เคลียร์ขึ้นนะ หลักๆก็คือถ้าเราแบบว่าใช้ AI ช่วยทำงานศิลปะหรืองานเขียนต่างๆ แต่เรายังเป็นคนคิดหลักอยู่ เป็นคนออกแรงทางสมองส่วนใหญ่ ที่เขาใช้คำว่า show intellectual effort อะนะครับ
ค่ะ
งานนั้นก็ยังถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเราได้อยู่
อ๋อ ถ้าเรายังเป็นคนคุม คนคิดหลักก็ยังโอเค
ประมาณนั้นครับ แต่ถ้าให้ AI ทำเกือบทั้งหมด อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
แล้วที่ AI มันต้องไปอ่านข้อมูลเยอะๆ เพื่อเรียนรู้ล่ะคะ อันนี้ทำได้แค่ไหน
การให้ AI ไปขุดข้อมูลอ่านนู่นนี่ที่เรียกว่า text and data mining นะครับ กฎหมายบอกว่าทำได้เฉพาะกับข้อมูลที่ฟรีๆ ไม่มีเจ้าของไม่มีลิขสิทธิ์ หรือเอาไปใช้เพื่อการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น
อ๋อ เหมือน AI เข้าได้แค่ห้องสมุดฟรี หรืออ่านตำราวิชาการ
ใช่เลย ห้ามไปแอบอ่านข้อมูลส่วนตัว หรือข้อมูลที่เขามีลิขสิทธิ์คุ้มครองเด็ดขาด ไม่ใช่เข้าบ้านคนอื่นไปรื้อของได้ตามใจชอบนะ
เห็นภาพเลยค่ะ ชัดเจนมาก นอกจากกฎจะโหดแล้วได้ยินว่ารัฐบาลเขายังเปย์หนักด้วยเหรอคะ
โอ้โห เปจริงครับ ใจป้ำสุดๆ นอกจากกฎจะเข้ม โทษจะแรงแล้วเนี่ย รัฐบาลอิตาลีทุ่มเงินกว่า 1,000 ล้านยูโร
1,000 ล้านยูโร
ใช่ครับ
เอาไปตั้งกองทุนเลยนะ เพื่อช่วยบริษัท AI เล็กๆ พวกสตาร์ทอัพในอิตาลีให้มีเงินทุนพัฒนาตัวเองให้เติบโต สู้กับพวกบริษัท AI ยักษ์ใหญ่จากต่างประเทศได้ไงล่ะครับ
อือหือ มาครบเลย ทั้งกดดันด้วยกฎ ทั้งผลักดันด้วยเงิน เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจมาก
ใช่เลยครับ เรียกว่าใช้แผนไม้แข็งและไม้นวมควบคู่กันไปเลย กฎเข้ม โทษแรง อันนี้คือไม้แข็ง แล้วก็อัดฉีดเงินสนับสนุนไม่อั้น อันนี้คือไม้นวม ถ้าให้สรุป 3 อย่างเด็ด ๆ ที่อิตาลีทำรอบนี้ที่พัดว่าน่าสนใจมากๆก็คือ 1. เขาให้ความสำคัญกับพลเมืองก่อนเลย โดยเฉพาะเด็กๆ นี่คือปกป้องจริงจังมาก 2. ทำให้เรื่องลิขสิทธิ์มันเคลียร์ขึ้น กล้าขีดเส้นแบ่งระหว่างคนกับ AI แล้วก็ 3. ไม่ต้องรอใคร เป็นผู้นำลงมือก่อนจัดการปัญหาเร่งด่วนไปเลย
สรุปได้เฉียบมากครับ แล้วมันก็น่าคิดต่อจริง ๆ นะครับว่า การที่อิตาลีเดินเกมเร็วฉายเดี่ยวแบบนี้เนี่ย จะกลายเป็นต้นแบบ หรือเป็นเหมือนพี่ใหญ่ให้ประเทศอื่นในยุโรปต้องหันมามอง แล้วก็ เอ๊ะ หรือเราต้องรีบออกกฎหมาย AI ของตัวเองตามกันเป็นพรวนหรือเปล่า
นั่นสิคะ น่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ติดตามเรื่องราวเจาะลึกสนุก ๆ แบบนี้ได้ใหม่ทุกวัน 7 โมงเช้าไม่มีวันหยุดเลยค่ะ
ที่ช่อง iPhenomenon นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
AI. Podcast. Worldwide.